กันไปรอบพักที่สามลูกเอ๋ยหนุ่มนาโพหนุ่มนาโพพี่น้องตั้งแต่บนโพไซอัดขึ้นมาว่าไงพรหลวงพ่อเพชรบอกว่าแล้วคนที่หัวใส่หมวกสีแดงไม่ไม่พลาด
รู้ฟังแล้วไปแล้ว
พ่อเพียงมาแล้วจ้า ทางตอนนี้พรหลวงพ่อเพียรใส่เสื้อสีฟ้าอยู่ทางฝั่งประเทศไทยไอ้คู่ขึ้นมากำลังสาว
แจนั่นน่ะตกรอบตลอด
ไปยอมไปสลับสวันอยู่รองรับสอง
เป็นได้แจใช่
สาวลุกขึ้นมา
ตะเวนออกนะ
โอ้เดินเข้าไป
มันก็บ่ตกไหน เขาเบิ่งสีเหลียง
ฮะ
เขาเบิ่งเสลียงมันบ่ได้ตกไหน
นะ
เออเขาเบิ่งมันเสลียงไปนำมาเบิ่ง เดี๋ยวบ่เที่ยวบางคันน่ะลำนอกได้ได้ที่สองนั่น
นะ
แต่เขาเบิ่งมันเสลียงนี่
ดันขอหลวงพ่อเพียร ขึ้นมาตอนนี้เราเป็นมาไปเอาละนางสาวสีวันจะอยู่ในนางสาวสาว เอาละครับทีนี้จะไปไหนเจ้าปีมันจะไปขอเพียงคุกไปคุกไปคุกไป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 ไม่ยอมไม่สนเลยครับไปขึ้นมานำขึ้นมา